วะ โหดจังวะ ตื่น
เฮ้ย
กระโดดลงบ้านเฉย
ข้างหลัง เออ
หลังไม่ต้องห่วง
มาเลยชีวิต
ไว้โหลดไว้โหลด พี่โฟเตรียมพี่โฟ
ไปเว้ยเออ
เออ ไม่พ้น
Hello guys
Hello where from เขาโซให้พร้อมวะ
from เจ้าพนักกิจ
Goodbye. Oh no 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 no.
ไว้โหลดไว้โหลด
No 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 no.
รถเกือบล้ม
ไว้โหลด
โอ้เบื่อควันเข้ามามากเลย
ใช่พี่
เอาวง
เซ็งอ่ะ
โอ้ มียานำบ่
บ่มี
โอ้ยน้ำบ่มีนะ โอ้ยจะกินหลายเอามาให้กันกิน โอ้ยของใส่เต็มผู้เดียววันนี้แม่เบิ่ง
เอาไป เอาไปเลย
คนบ่มียานำตาย
ยังวิ่งเต็มบ้านเลย
ไว้โหลน
เอาตังไปใส่เหรอ <laughs> โอ้
นั่นดิล่ะ
เว็บถือว่าได้
ไว้โหลดไว้โหลด อ้าวคุณยิงเลยเนี่ย ยิงผมเลยนะ
เออมีคนขี่รถ
ไอ้บีบแต่ปะ
ไกลๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาละ
เป็น ไว้โหลดไว้โหลด
เฮ้ยมันกำระเบิดหรือเปล่า
ปิดปิดปิด
โอ้มันดีเลยอ่ะปิดแล้วมันดีเลยอ่ะ
เอ้าโดนกูอีกแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
น็อก อีกตัวนึงทำเลย ตายหมดตายหมดคุยโฟคุยโฟ
โอ้บ่อยากฟื้อว่าสบัว
เอามันไก่บ้านกับฝึกไปต่อ
เว้ยละ
มาสั่งกันไปฝึกของซ่อม
เออเผื่อมาสอนกูมั้ง
ไม่ได้เห็นยังดอก
บ่สั่น
ยังแบบเห็นตัดตะเพียง
โรงเรียนกี่ขั้นตื่นเช้า
บ่สั่นเน็ต
ไม่มีคนลงด้วยเดี๋ยวไปมอไซค์กัน
บ่สั่นเน็ตก็บ่ต้องฝึกลาออก
เนี่ย
ฮะ
เออ
ถ้าเป็นตำรวจอะลาออกเลย
วันนี้บอกจะสอบตำรวจ
สอบเฮ็ดหยังดอกสอบไปก็บ่ได้แฮ่
ฮะ
แมน
<laughs>
ว่า
ว่าอย่าว่า
ไว้โหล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 
โอ้ ไว้โหลไว้ โหล เข้าไปเต็มๆนะ
นี่ระเบิดให้มันกิน
อุ้ยบนเขา
บนเขา ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เป็นบนเขาน็อต
ใช่บนเขา
บนเขาไอ้เหี้ยแม่ง
มาร์กหน่อยเน็ตตรงไหน
โอ้ยนั่นยิง
มันวิ่งออกซ้ายเรื่อยๆมันเขาวิ่งออกซ้ายเรื่อยๆเด้
มันน่ะต้นไม้ต้นไม้ ยิงมันนะ
ตายมึง
สวย เฮ้ย
ตายแล้ว
มายิงป่วนอยู่ได้บนเขา
ตายเฮียง
ตายแรงใช่ปะตายซะมึง
ไอ้เหี้ย แม่ง กำลังยิงเลยแม่ง เฮ้ยรถใครอ่ะ
ผู้ใด เบียร์สุดยอดไหม
ทิ้งรถแล้วลงรถลงรถ
โอ้ยตำดากกันอีก
เอา เด็กก็อยู่
ออฟเฟอร์เดตมาเลยโอ้
โอมี
ดี
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
ว่าแล้ว
นั่น
บอกระยะเหล็ก
จะเบรกบ่อยู่เนาะ
มาผมก็ได้
ทุกคนนึงได้เลยเฮ้ยมีคนเดิน โอ้บอลอดเราบอลอดเรา โอ
โอ้โห
้
ก็บอกระยะเล่น
บ่ได้เล่นเว้ยมันเบรกบ่อยู่เนี่ย
โอ้ เบรกกันไหนให้เบรกว่าอยู่
เอาตัวนาก่อน
เอากระทางมันสั่นลง โรงแรมมาขวางหน้ารถ
รถไฟ
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้
ขึ้นไปเอาข้างบนกันขันอยากรอดอ่ะ
มีนะมีนะ
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปใส่เลยข้างบนน่ะ
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
โอ้ยระเบิด
โอ้โห
นั่นกูว่า
มันบอกมันฟีดไอ้นี่เราเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตามมันเลยเบียร์
ไม่มี
ต้องสโมกสโมกกดสโมกกด สวยสวย
เหลือเพื่อเด็ดไหม
เหลือเยอะแยะ
เดี๋ยวแบงค์เนี่ยขึ้น
เฮ้ยมีคนมา โดดเลยรถโอ่ง
โอ้รถโอ่งอีก ดีอยู่มันเป็นรถโอ่ง แต่อาจจะไม่ดีก็ได้
แม่งเอ้ย
ร้อยนัดอยู่
ผมเมื่อกี้ผมยิงน็อกอะไม่รู้เพื่อนชุบยัง
ยังเพื่อนยังไม่ชุบ
เพื่อนอยู่รถโอ่งหรือเปล่า
มาแล้วรถโอ่งมารถโอ่งมา
เอารถโอ่งก่อน
ซ้ำแม่งเลยไหมล่ะ
มันไปไหนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ชุดหมอยเนี่ยที่เบียร์ยิงอะชุดหมอยเนี่ยเมื่อกี้
โอ้คุณไป
ไปรถโอ่งอยู่นี่รถโอ่ง
โอ้มีของดีเลย
อยู่นี่รถโอ่งอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวรถโอ่ง
เนี่ย
ไปมัน เดี๋ยวเรา
มันมีคนในรถมันไม่มีก็ไปขโมย อ๋อมี
โอ้ยพี่โฟขโมยเนี่ย สวยแล้ว
มีคนหน้าพี่
เลย
มิสเตอร์ตูบูนะมันจะเหยียบพี่โก้พี่ โอ้
พี่โดนอะไรอ่ะ
รถโอ่งเหยียบเลยพี่
โอ้โห
ใช่
เบียร์
ผมเห็นตัวหน้า
โอเคเบียร์ตัวหน้าก่อน
เดี๋ยวจะช่วยโฟ
เฮียเขียนรถชนกูอีก
ไอ้เหี้ยรถโอ่ง
เชื่อรถแข็งอยู่
ไปชูพี่โพสเลย
เดี๋ยวชุบ
ไอ้มันโดดรอบมันโดดลงมาลงมาน่ะระวังระวัง มันขึ้นมาบ่ได้ดอกขึ้นมาบ่ได้
เอ้ย
มันขึ้นมาบ่ถือคือเฝ้าลงเถอะ
เอาถึงหัวเบียร์
เบียร์หลังเบียร์
โอ้ยนอนอ
โอ้มา โอ้เรายิงถึงหัวกูอีกนะ
ผ่าน
สวย
มันได้สี่บัดนี้บ่ถือ
ทันไหมเนี่ย
ตรงวงแล้วอ่ะไม่ทันเบียร์ไม่ทันไม่ทัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ซ้ำมันเลย เนี่ยคานอยู่ขวาเนี่ย
ค่อยหลดอง
ไอ้เหี้ยรถโอ่งแม่งตีน
ใช่คนตีน
กูอีกแม่ง